ชานะคะนำคณะรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และข้าราชการเข้าขอพรพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ด้านพลเอกเปรมก็ชื่นชมพลเอกประยุทธ์ค่ะ ว่าเป็นนายกลุงตู่ที่ทำเพื่อประเทศชาติ เพราะหากไม่มีเหตุการณ์วันที่ 22 พฤษภาคม ประเทศชาติอาจไร้ซึ่งทางออก
ขออวยพรให้ นายกลุงตู่และก็ คณะรัฐบาล ได้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ ต้องการที่จะทำ เพื่อสนองบุญคุณ ตอบแทนบุญคุณของชาติ
นี่คือส่วนหนึ่งของโอวาทและคำอวยพรที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษมอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่เข้าอวยพรคารวะเนื่องในเทศกาลปีใหม่ ทั้งนี้พลเอกเปรมนะคะก็ยังขอบคุณและดีใจที่ทุกคนแสดงออกถึงความสามัคคี พร้อมเห็นว่าการกระทำของพลเอกประยุทธ์และคณะทำให้สังคมได้เห็นแล้วว่าทหารสามารถทำได้ทุกอย่างและทำได้ดี จึงขอให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีอย่าท้อถอย เดินหน้าทำเพื่อชาติต่อไป
โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ เสี่ยงที่สุด ที่สำคัญที่สุด ที่เราจะแสดงให้เห็นว่า เมื่อไหร่บ้านเมืองมีวิกฤต เมื่อนั้น ทหารจะเข้าไปดูแล ชาติบ้านเมือง และเราจะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ดีได้ เพื่อ ความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมือง ตอนนี้ นายกลุงตู่กับพวกเรา ที่จะเป็นทั้งรัฐบาลเป็นทั้งคสช.กำลังทำอยู่ ผมอยากให้คนไทยได้ มองเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องที่ หน้าที่เป็นหน้าที่โดยตรงของเราและให้ความร่วมมือ กับนายก
ด้านพลเอกประยุทธ์นะคะก็ได้ชื่นชมพลเอกเปรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนในสังคม ทั้งในเรื่องของความเป็นผู้นำและการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน ซึ่งนับเป็นแบบอย่างที่ควรยึดปฏิบัติ ทั้งในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและสามัคคี ซึ่งทั้งหมดสามารถนำพาประเทศชาติให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอน โอกาสนี้พลเอกเปรมยังได้มอบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นบ้านเกิดให้กับทุกคนที่เข้าร่วมอวยพรปีใหม่ด้วย